ธนาคารจะล้มจริงหรือไม่ และมาตรการที่ทำให้หุ้นแบงก์ขึ้นในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยคืออะไร จะทำให้ธนาคารแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยวมาคุยกับตัวจริงกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมทีนะครับ ต้องบอกว่าเทปเนี่ยเป็นโอกาสพิเศษมากๆสำหรับผมเองแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับ ก็คือจะมีพี่ซิดนีย์เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในบอร์ดของธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตไม่บอกกันนะครับว่าอย่างไร แต่จากข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ย ผมเชื่อว่าระบบการเงินไทยระบบธนาคารแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าได้ฟังจากตัวจริงแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆและผมเนี่ยมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมครับ สวัสดีครับพี่ซิดนีย์
สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตให้พี่ซิดนีย์แนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
ครับผมดรสุประชัยนะครับหรือดรซิดนีย์นะครับจริงๆก็ทำร้านอาหารนะครับเป็นกรรมการแบงค์นะครับแล้วจริงๆก็ทำหลักสูตรต่างๆนะครับโดยเฉพาะหลักสูตรอันใหม่นะครับเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็ทำประมาณนี้ครับ
ครับก็ร้านอาหารก็ด้านหลังเลยครับก็เกรฮาวครับ
ด้านหลังเลยครับ ครับ
ครับก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ ได้พี่ซินนี่มาให้ความรู้เพื่อนๆด้วย
ครับ
คราวนี้ขอเข้าประเด็นเลยครับพี่ซินนี่ ข่าวเริ่มมาอีกแล้วว่าธนาคารจะล้ม NPL เนี่ยจะมาแล้วนะจะหมดมาตรการแล้วนะ ตอนเนี้ยสำหรับสายตาพี่ซินนี่ครับว่าธนาคารจะล้มหรือไม่หรือว่าธนาคารมีความแข็งแกร่ง เป็นอย่างไรบ้างครับ
ต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับในเมืองไทยเนี่ย ธนาคารล้มไม่ได้ เพราะถ้าล้มเมื่อไหร่มันจะล้มทุกธนาคารเลย
โอ
มันคือโด้มิโนที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งที่ทำก็คือว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นณวันนี้เนี่ยคือธนาคารที่เป็นคนคุมทั้งหมดคือธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
มีบทเรียนจากในอดีตมาค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่จำต้มยำกุ้งได้ไหม
อ๋อ ใช่ครับ
ต้มยำกุ้งนี่คือก็เป็นเคสที่เกิดมาแบบช็อกพอสมควรเพราะว่าในเรื่องของเคสตัวนั้นอาจจะ NPL เยอะเยอะมากๆนะครับ
40 กว่าเปอร์เซ็นต์ผมจำได้
ใช่นะครับตอนนั้นน่ะก็จริงๆก็มีเรื่องเล่าตอนสมัยนั้นก็มีเรื่องการขายทำนู่นทำนี่เยอะแยะนะครับแล้วมี
ครับ
crisis ครั้งที่2จำได้ไหมปี2009ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ครับ2008 Hamburger Crisis
Hamburger crisis ตรงนั้นเนี่ยพอเขาเรียนรู้จากครั้งแรกมาครั้งที่2เนี่ยมันลดลงมานะ
อืม
เกือบครึ่งหนึ่ง นะครับ
อ๋อ
แต่ผมไม่ขอไม่บอกตัวเลขนะลดลงมา
ได้ครับ
แล้วรอบนี้จริงๆพอเกิดเขาเรียกว่าโควิด crisis นะครับตัวเลขเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทำทุกอย่างและออกกฎทุกอย่างมาเพื่อช่วยตรงนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยต่ำมากๆอยู่ที่ประมาณ
อืม
น้อยมากๆอ่ะคือ
อา
ผมขอไม่บอกตัวเลขแต่น้อยน้อยแบบเลขหลักเดียวต้น
โอ้ ต้นๆด้วยโอเคครับ
ๆนะครับแล้วทุกคนที่เป็นข่าวตอนนี้ทุกคนก็มองว่าตัวเดือน10เนี่ย
อา
ที่มันจะเกิดขึ้นเรื่องของบทมาตรการทั้งหลาย
หมดมาตรการ ครับ
ผมจะบอกเลยนะครับคือเนื่องจากว่าเขาเคยมีประสบการณ์แต่ก่อนมาเพราะฉะนั้นมาตรการใหม่ๆมันออกมาก็คงช่วยได้แน่นอน
อืม
นะครับอย่าง 2-3 วันก่อนหรือวันผมจำไม่ได้เมื่อวานหรือไงเนี่ย หุ้นมันขึ้นจำได้ไหมครับ
อ่าครับ
หุ้นขึ้นนี่หมายถึงหุ้นแบงก์ขึ้นยกแผง
ใช่ครับหุ้นแบงค์ขึ้นยกแผงนะครับ
เพราะจริงๆมันมีมาตรการหนึ่งเขาเรียกว่าผมไม่แน่ใจว่าเรียกภาษาไทยว่าไงนะคือภาษาอังกฤษเขาเรียก
อ่า
Dr. Biz
ด็อกเตอร์บิดนะครับก็คือการพูลรวมหนี้นั่นเอง
นะครับ ใช่คือเอาหนี้ของทุกธนาคารมารวมกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยกัน manage ช่วยกันตามช่วยกันจัดสรรให้ทั้งหมดแล้วก็ดูว่าใครจะช่วยอะไรกันแต่ละแบงค์ได้ไงอันนี้เป็นภาคบังคับของธนาคารแห่งประเทศไทยให้ทุกแบงค์ทำ
อืม โอ้ ค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหม่มากเลยนะครับแสดงว่าแทนที่ธนาคารบางธนาคารเนี่ยอาจจะ ธนาคาร A ถนัดในการบริหารเรื่องส่วนบุคคลธนาคาร B ถนัดในการบริหารหนี้ SME แต่กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยกลายเป็นแบบมาแชร์ knowledge กัน
ใช่
แล้วก็กระจายความเสี่ยงกันออกไป
แต่เขาจะเป็น project by project นะอย่างเช่นว่าสมมติว่าเป็น
อืม
Microfinance อย่างเดียวก็จะให้คนที่เก่ง
ครับ
Microfinance เป็นคน lead แล้วที่เหลือก็คือช่วยกัน คือธนาคารแต่ธนาคารมันมี character ของเขา
ใช่ครับ
อย่าง LH Bank เนี่ยก็เก่งเรื่องของบ้านถูกไหม
อ่าใช่
อันอย่างของ SME Bank ก็คือ SME ถูกไหม
อ่าใช่ครับ
นะครับแล้วบางธนาคารก็เก่งเรื่อง Microfinance
ว้าว
นะครับก็ เขาก็จะแบ่งกันว่าใครถนัดคนนั้นก็ได้ portion เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูตรงนั้นในแต่ละอันขึ้นมา
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
ใช่
ในประเทศไทยที่ไม่เคยทำ
<laughs> ใช่
แล้วพอทำตรงนี้มันทำให้เหมือนกับคุณทีอ่ะคิดว่าผมเป็น expert เงี้ย
อ่าครับ
คือคุณทีอาจจะไม่เคยทำ microfinance สมมตินะผมเป็นคนทำ microfinance ผมเป็น expert
เออ
คุณทีให้ผมทำเนี่ยโอกาสรอดเยอะกว่าคุณทีทำถูกไหม
เออแน่นอนครับเพราะผมอาจจะถนัดปล่อยกู้อย่างอื่นหรือวิเคราะห์สินเชื่อแบบอื่น
ใช่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออันนี้คือมาตรการที่ดีนะครับ
เออ
แล้วจริงๆก็จะมีมาตรการอีกอันรองรับขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวขอจำชื่อก่อนHotel
อ่า
Warehouse
Hotel Warehouse
นะครับ
ชื่อแบบแปลกมากเลยฟังดูไม่ค่อยเกี่ยวกับธนาคารเลยครับพี่ซินนี่
จริงๆเนี่ย Hotel Warehouse เนี่ยมาช่วยกับกรณีที่เป็นเจ๊งไปละเป็น NPL แบบล้มละลายละ
อ่า NPL ไปแล้ว ครับ
นะครับแต่ก็สิ่งที่ทำคือเขาจะตั้งหน่วยงานกลางขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งนะครับมารับซื้อหนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนสมัยต้มยำกุ้งคือขายหนี้ไปเลยถูกไหม
ครับ อ่าใช่คุณผิดนัดชำระหนี้คุณไม่มีเงินจ่ายสินทรัพย์คุณต้องโดนขายเข้าใจได้
รอบนี้เนี่ยทำไมใช้คำว่า hotel นะครับผมคิดว่า
อ่า
hotel เนี่ยคือตอนนี้คือโดนเยอะแล้วก็ถ้าได้ยินข่าวคือมาขายเยอะถูกไหมครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ใช้
อ่าใช่ครับ
hotel เนี่ย มาเป็นตัวแกนกลาง
อื
ก่อน
ม
เสร็จปุ๊บเนี่ยพอคุณซื้อหนี้เขามาเสร็จปุ๊บเนี่ยแทนที่จะไปขายเลย
ครับ
ต้นทุนมันก็ต่ำถูกไหมครับ
เออ
เขาก็ช่วยผู้ประกอบการบอกว่าผมก็จ้างคุณบริหารต่อนะครับอยู่สักปี2ปี3ปีแล้วแต่ข้อกำหนดที่ตกลงกัน
ครับ
ซึ่งตอนนี้ข้อกำหนดทั้งหมดเขายังไม่ได้ออกมาทั้งหมดนะครับ
อืม
ถ้าออกมาเสร็จปุ๊บก็เขาคงประกาศอีกทีในข่าว
ครับ
เสร็จสิ่งที่ตามมาถ้าผมเป็นเจ้าของโรงแรมผมจะ happy มากเลยคือถ้าคุณทำแล้วดีขึ้นซึ่งแนวโน้มมันก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้วเพราะถ้าโควิดมันไม่ได้อยู่ตลอดไป
เออ ใช่แล้ว
แล้วคุณไม่ได้เจ๊งเพราะว่าคุณบริหารไม่เป็น
เออ
เพราะนี่คือโอกาสสำหรับผู้ประกอบการก็คือตอนนี้คุณเจ๊งไปละคุณขาย NPL ให้หน่วยงานอันหนึ่งละ
ครับ
แต่คุณได้กลับมาบริหารอีก 2-3 ปีปุ๊บคุณก็ไปดูว่าคุณใช้เงินเข้าไปเท่าไหร่
อืม
whatever บวกดอกเบี้ยเท่าไหร่ เขาก็มีสิทธิ์ให้คุณไปซื้อคืน
อืม
เพราะคนที่เป็นเจ้าของโรงแรมก็โอ้โห happy สิ เพราะว่าถ้าคุณขยันทำงานก็โอกาสที่ก็จะ
ใช่ครับ
success ก็ดีขึ้น พอ happy ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือแต่ถ้าเกิดสุดท้ายเขาทำไม่ไหว
อ่า
ก็ไม่เป็นไรนะก็ขายทอดตลาดใครก็ซื้อของถูกไป
ตามกระบวนการเป็นปกติ
นะครับ
อันนี้ผมเห็นด้วยกับพี่ซิดนีย์มากๆเลยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าผมเชื่อในระบบทุนนิยมนะถ้าใครบริหารไม่ดีก็ควรจะต้องเจ๊งไป
ครับ
แต่คราวเนี้ยเหตุการณ์การที่เกิดการระบาดครั้งเนี้ยมันไม่ใช่เกิดการผิดพลาดจากการบริหารมันเป็นความเสี่ยงที่ไม่มีใครคาดคิดและอย่างที่พี่ซิดนีย์พูดแหละครับถ้าสมมติว่าโอ้โหมันเป็นผลกระทบหลายด้านแล้วหนึ่งนะความเชื่อมั่น ถ้าสินทรัพย์ต่างๆโดนลงมาแย่งขายในตลาดเวลาพร้อมกันแปลว่าอะไร
โอ้โหราคายิ่งถูกลงไปอีก
ใช่ครับมันคือที่ดินมันผมเชื่อว่าโอ้โหโรงแรมยังสมมติผมว่าผมบอกซื้อบ้านนะโรงแรมยังราคานี้เลยราคาบ้านต้องลง
ใช่
อาจจะมีการเปรียบเทียบอะไรกันแบบนี้
มั นกระทบอยู่แล้วครับถ้าโรงแรมลง
ครับ
นะครับบ้านอพาร์ตเมนต์ลงหมด แล้วพอลงเนี่ยคือมันจะลงแบบติดดินเลยจำตอนปีต้มยำกุ้งได้ไหม
อืม ครับ
โอ้ถูกมากๆคุณแตะตรงไหนเนี่ยคือถ้าถือได้สัก5ปีเนี่ยโอ้โหมหาศาลรวย
เออ
แต่ตอนนี้คือผมเข้าใจนะว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยกับรัฐบาลเนี่ยพยายามช่วยตรงนี้อยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือในโครงการที่ช่วยกันแต่อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับ NPL ที่ทุกคนบอกว่าจะมีเรื่องของต่อตรงนี้ถูกไหมครับ
อ่า ใช่
จะบอกให้ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังมีเงินอยู่นะครับเรื่องของ
ครับ
reserve เนี่ย
อืม
คือทางธนาคารเนี่ยก็บังคับให้มี reserve ขึ้นมาอีกเกือบเกือบ 100%
อันนี้คือทางธนาคารกลางแห่งประเทศไทยโอ
ใช่ใช่ใช่เพ้ราะฉะนั้นเนี่ยคือโอกาสที่จะล้มเลยเนี่ยไม่มีทาง นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยคือ คนไม่ใช่ไม่มีเงินนะ
อ่า
แต่ณวันนี้เนี่ยคือถ้าไปดูเงินฝากเนี่ยล้น
ขึ้น
เลยนะ
ใช่พี่8 ล้านล้านบาท
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณกล้าไปปล่อยให้ใครไหมกล้าให้เงินมันหมุนไหม
เออจริง
ถ้าคนคิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะอยู่เงี้ยมันก็จะวนไปมันก็จะนานไปขึ้นเพราะสิ่งที่ตอนนี้เราต้องช่วยกันกระตุ้นคือนอกจากนโยบายที่ทางภาครัฐเนี่ยโดยเฉพาะธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมาช่วยตรงนี้เนี่ย
ใช่ ครับ
ผมบอกเลยคือต้องออกมาจากใช้สอยกันให้เยอะมากๆเพื่อจะให้เงินมันหมุนพอเงินไปหมุนปุ๊บก็จะมีคนกล้ามากู้
อืม
เพราะมีเห็น opportunity ที่เกิดขึ้น
เออ
พอเกิด opportunity ปุ๊บเกิดขึ้นเงินที่อยู่ในธนาคารเยอะๆก็เริ่มปล่อยกู้ออกมา
อืม
เพราะตอนนี้ถามเขาอยากปล่อยกู้ไหมผมบอกเลยทุกธนาคารอยากปล่อยกู้
คีย์สำคัญนะครับการที่ธนาคารเริ่มอยากปล่อยกู้ที่พี่ซินนี่บอก
เพราะเงินมันเหลือ
สำหรับผมนะ แล้วเขาก็ต้องรู้สึกว่าเขาเข้มแข็งมากพอแล้ว
ผมเล่าระบบแบงค์ให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับยินดีเลยครับ
นะครับ แบงค์เนี่ยกำไรเนี่ยส่วนหนึ่งคือ มาเอาเงินฝากมาราคาคือดอกเบี้ยนิดนึงแล้วก็กินส่วนต่างจากเงินกู้ถูกไหม
อ่า อ่าครับนิม
ณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ต้องจ่ายเงินฝากอย่างเดียวแล้วมันเยอะมากๆใช่แล้วถามว่า
เออ ต้นทุนทั้งนั้น
แบงก์จะทำไงจริงๆคือแบงก์มันไม่เจ๊งนะและ
เออ
NPL เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าคือคนเนี่ยมีตังค์ผมเชื่อนะคนมีตังค์
ครับ
แต่ไม่อยากไปคืนแบงก์เก็บเงินสดไว้ก่อน
อาใช่ๆๆจริงครับพี่ <chuckles>
แล้วให้แบงก์มาทวง เพราะฉะนั้นถามว่าโอกาสที่แบงก์แต่ละแบงก์จะเจ๊งไหมยากเพราะอะไรเพราะ reserve ที่เมื่อกี้ผมบอกนะครับแล้วก็เพราะนโยบายใหม่ที่เขาบอกมาตรงนี้มันเป็นการจัดการที่มีประสิทธิภาพมากแล้วจริงๆเขามี
อา ใช่ จริงครับ
soft loan อีกก้อนหนึ่งปล่อยมาด้วย
อืม
นะครับเพราะเขาก็จะเอาลูกค้าแต่ละรายเข้ามาช่วยกันแต่ละรายแต่ตอนนี้มันอยู่ที่จิตใจของคนที่ทำธุรกิจทั่วไปไม่เกี่ยวกับแบงก์เลยนะ
อืม
ถ้าคุณยังทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกดดัน pressure ไปจากไม่ดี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 มันจะเดี๋ยวสุดท้ายอาจจะเป็นจริงก็ได้ในอีก 2-3 ปีแต่ตอนนี้ reserve ทั้งหมดเนี่ยรองรับได้ถึงปีหน้าเลยครับ
จริง อ๋อโอ้โฮอันเนี้ย
อีก2 ปี3ปีเลยสบายๆ
point นี้สำคัญมากเลยครับอย่างนักลงทุนหรือว่าจากการเงินเองเนี่ยคนเราไม่ได้ใช้เงินจากเงินที่เรามีนะแต่คนเราใช้เงินจากความเชื่อมั่นแต่บางทีเราไปเสพข่าวร้ายไปจริงๆมากๆแล้วข่าวร้ายเต็มตลาดเลยครับพี่ผมรู้สึกว่าแบบโชคดีมากๆที่พี่ซินนี่มาให้มุมนี้แล้วตอนนี้ธนาคารเริ่มปล่อยกู้แล้วหรือยังครับ
เนี่ยผมก็เล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ
คือก่อนโควิด
อืม
คนก็กู้อยู่ระดับหนึ่ง
ครับ
ถ้าสภาพคล่องของธนาคารเยอะหมายถึงมีเงินฝากเยอะ
อาธนาคารเก็บเงิน
ถ้าน้อยหมายถึงว่าปล่อยเงินกู้เยอะ
อา
ถ้าเงินกู้เยอะหมายถึงว่าระบบมันจะเริ่มหมุนถูกไหม
ใช่ครับ
ก่อนโควิดเนี่ยสมมติผมเอาตัวเลขง่ายๆนะผมไม่ได้พูดตัวเลขของจริงนะสมมติเป็น 10พอมีโควิดปุ๊บตัวเลขแม่งไป50เลย
ครับ อา โอ้โฮ
50ก็คือมีเงินในแบงก์เยอะเกิน
ครับ
อ้าวแล้วแบงค์ทำไงเริ่มขาดทุนละ
อา
แบงก์ก็อยากปล่อยกู้แต่พอเริ่มจำเปิดประเทศได้ไหมครับ
ครับ
ตัวเลขจาก50มันลงมา
อ๋อเปิดเมืองใช่ไหมพี่อาเปิดเมือง
เปิดเมืองเปิดเป็นเฟสหนึ่งก็เริ่มลงมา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  จนตอนนี้ ถ้าตัวเลขที่ผมจำไม่ผิดนะเกือบเกือบเท่ากับตอนก่อนปิดโควิดแล้วนะ
ก็ถือว่าการปล่อยกู้ก็เริ่มกลับเข้าสู่ระบบปกติแล้วจริงๆ
ใช่ แต่คนก็ยังคือคนตอนนี้มี2ประเภทที่เกิดขึ้นแบงก์ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าเวลาเรื่องของการปล่อยกู้เนี่ยก็ต้องดูว่าโมเดลที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน
อืม
work หรือเปล่าคือการปล่อยกู้ของธนาคารสมัยก่อนเนี่ยคือต้องเข้ามาดูว่าประวัติการทำงานเป็นยังไงประวัติมี
อา
asset เท่าไหร่ วันนี้เนี่ยคิดแบบนี้ไม่ได้ละต้องมาคิดว่า ธุรกิจคุณเอฟเฟกหรือเปล่าแล้วคุณจะหายเอฟเฟกเมื่อไหร่
อืม นั่นคือธนาคารเริ่มมองกระแสเงินสดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมากกว่า
ใช่
asset แล้วเพราะธนาคารบอกไม่อยากได้ที่ดินไม่อยากได้ตึกไม่เอา
ไม่เพราะว่าที่ดินเนี่ยคือมันจะมีแต่ลงเพราะว่าคุณอย่าลืมนะเพราะถ้าเกิดทุกอย่างเอามาขายพร้อมกันหมด
อืม ใช่ครับ
มันแทนสมมติว่าคุณประเมินไว้ที่ราคา 35% ของราคาทรัพย์ขายพร้อมกันหมดผมว่าอาจจะเหลือ 10 เซน
จริงเพราะว่าอย่างที่พี่ซันนี่บอกครับบางทีเนี่ยธนาคารบอกแล้วว่าเขาทำธุรกิจปล่อยกู้เนี่ยเขาไม่ได้อยากได้ที่ดินไม่อยากได้อะไรหรอกครับเวลาเขามีหนี้เสียเยอะๆเข้ามาปุ๊บเขาไม่ได้ถนัดในการบริหารจัดการสินทรัพย์เหล่านั้นเพราะฉะนั้นเขาบอกอ่ะมัดรวมเลยนะขายถูกๆแต่ปัญหาคือขายถูกๆของเขาเนี่ยอาจจะลดลงมา 30-40%
ซึ่งอาจจะไม่พอจากต้นทุนการเงินที่เขาทำอยู่
โอ้โหนี่นะครับอาจจะไม่พอต้นทุนทางการเงินแล้วไม่พอแล้วเพื่อนๆเราคิดดูว่าใครจะมีเงินหลักพันล้านมาซื้อนั่นแปลว่าอาจจะโดนราคากดลงไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าลดราคา
ถูกต้อง
30% เนี่ยเขายังกำไรเลยแล้วคน developer คนที่มีที่ดินอยู่ล่ะจะได้รับผลกระทบขนาดไหนซึ่งไม่สามารถลดราคาตัวเองได้เขาเพิ่งสร้างเพิ่งลงทุนไป อันนี้เป็นเอฟเฟกต์จริงๆครับที่จะส่งผลต่อความมั่งคั่งด้วยอย่าลืมนะครับว่าความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของคนทั่วไปก็คือบ้านและที่ดินที่ตัวเองอยู่นั่นเอง
คนไทยณปัจจุบันเนี่ยคือทำธุรกิจอยู่แค่ 2-3 ประเภทที่ทำเป็นหลักคืออสังหาที่ทำเยอะที่สุดคือ
ครับ
hotel รองลงมาคือ
<laughs>
บ้านเช่า
ครับ
อพาร์ตเมนต์คอนโด
อืม
ถูกไหมครับนี่คือสังเกตไหมทุกคนมาบอก ลูกนี่ไม่ต้องมีอะไรเลยมาถึงปุ๊บก็ไปซื้อคอนโดแล้วเดี๋ยวอยู่สบายไปตลอดชาติ
อ่า เสือนอนกินพี่เสือนอนกิน
บอกเลยนะครับโควิดมาเนี่ยเปลี่ยนหมดนะครับเสือนอนกินไม่ได้นะครับเพราะเนี่ยวิธีคิดของธนาคารก็จะเปลี่ยนไปแต่ก่อนเนี่ยจะเอาพวกนี้เดี๋ยวนี้มันจะมี
อดีต <laughs> ครับ
car for cash บ้าง
อืม
มีเรื่องของทองไปตึงแล้วก็มากู้ได้บ้างแต่คุณเชื่อไหมตอนนี้ทองมันขึ้นไปสูงไหม
อ่า ใช่ครับ
ราคาตึงมันก็สูงถูกไหม
ใช่
แต่เวลาคุณไปกู้แบงก์เนี่ยไม่ได้ราคาที่มันสวิงขนาดนั้นนะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยมันสวิงมันต้องกลับมา
อ่า
เพราะตอนนี้ก็คือเหมือนกับไก่กับไข่อะคนมีตังค์ ไม่อยากคืนแบงก์
อืม
เพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยถ้าผมเป็นคนที่ผมฟังอยู่ตรงนี้นะครับคือมีอะไรเนี่ยคิดทำให้เหมือนปกติออกไปกินข้างนอกใช้ชีวิตให้เหมือนปกติแต่ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังหน่อยแล้วก็เริ่มที่จะลงทุนผมจะบอกเลยตอนนี้เป็น
อืม
good opportunity ในการลงทุนเพราะทุกอย่างถูกหมด นะครับแล้วคนที่จะหวังว่าราคาคอนโดจะลงไปเนี่ยเจอดร.บิสกับ Hotel Warehouse ไปเนี่ยราคาคอนโดกับพวกนี้ลงยากแล้วนะครับ
ใช่แล้วครับ
เพราะตอนนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้คือจุดที่น่าจะเกือบเกือบต่ำสุดละ
อ่าพิซนี่ให้คีย์นะครับว่าเป็นจุดที่เกือบจะต่ำๆสุดที่สุดในความคิดของพิซนี่แล้ว
คือมันไม่มีทางบอกได้ว่าวันนี้มันต่ำสุดนะผมก็ไม่มีทางรู้
ใช่ ต้องบอกก่อนว่าในเงื่อนไขที่จะไม่มีการระบาดรอบสองแล้วกันนะเราบอกว่าในสภาวะปัจจุบันตอนนี้แต่ก็ต้องบอกว่าณตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวมีความเสี่ยงแล้วพี่ซันนี่ว่าจะมีการระบาดรอบสองขึ้นมา
ผมต้องบอกงี้คือคนเน่ยเข้าใจคำว่าโควิดผิดไปนิดนึง
อืม
นะครับคือโควิดเนี่ยมันก็คือเหมือนโรคหวัด
ครับ
แต่มันจะมีเป็นแบบหวัดกลายพันธุ์เป็นไวรัส A ไวรัส
ความรุนแรงใช่ครับใช่
B จำได้ไหม ที่มันมีจริงๆมันก็หลายสายพันธุ์ปัญหาของคุณคือตอนนี้ทุกคนทำตัวให้แข็งแรงใช้ชีวิตให้เหมือนปกติแต่จะมีความระมัดระวังมากขึ้นอย่างใส่หน้ากาก
หลายสายพันธุ์ ต้องทำอยู่
ล้างมือ whatever something มันก็ไม่ติดหรอกครับแล้วคุณก็อย่าไปอยู่ใกล้ใกล้พวกนี้ต่อให้คุณติดนะแล้วคุณแข็งแรงนะแป๊บเดียวก็หายภูมิมันก็กลับมาอันนี้คือหายได้นะ
ครับ เออครับ
แต่ถ้าเกิดคุณทำตัวแบบแล้วก็ไม่ออกใช้จ่ายเก็บเงินอย่างเดียวนะผมบอกเลยนะมันหายนี่คือหายทั้งประเทศเลยนะครับ เละตุ้มเป๊ะกันหมดทั้งประเทศคือผมไม่ได้พูดถึงธุรกิจแบงค์นะผมพูดถึงธุรกิจอื่นๆด้วย
จริงครับ เออ ธุรกิจโดยรวมเงินมันไม่หมุน
ใช่พอเงินไม่หมุนแต่คือเราเอาหลักของแบงค์มาจับ
ครับ
จริงๆอย่างที่บอกก็คือตอนนี้แบงค์เนี่ยเขาก็หา opportunity อยู่แล้วจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องที่ผมชอบที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดด้วยอย่างเช่น Microfinance เนี่ยเขาก็ช่วยนะคือแต่ก่อน
อืม
Microfinance เนี่ยคุณกู้เนี่ยสูงสุดมันได้ 36% ตอนนี้มันลดลงมา
ครับ เออ
เยอะเหมือนกันเหลือ 33 33 นี่เยอะนะดอกเบี้ย
อันนี้คือดอกเบี้ย ดอกเบี้ยจาก 36เหลือ 33หลายๆคนบ่นแบบโอ้โฮ
เงินกู้
ลดลงมาแค่3%เองไม่เห็นเยอะเลย
ขอโทษนะครับ 3% เนี่ยถ้าเป็นแบงค์เนี่ย
อา
คือโดนเป็นพันล้านนะครับ
ใช่ครับเพราะแบงก์มีเงินเยอะมากแต่ต้องเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอย่างที่พี่ซินนี่บอกนะ3%ของคุณจริงๆอะคิดจากร้อยมันไม่เยอะหรอกแต่คิดจากเงินหมื่นล้านแสนล้านเนี่ยกำไรแบงก์หายไปเยอะมากและความเสี่ยงล่ะความเสี่ยงแบงก์ไม่ได้ลดลงนะครับ
ใช่เพราะความเสี่ยงเขาก็ให้เงินประกันเท่าเดิมแล้วแถมค่าจ้างพนักงานก็ไม่ได้ลดนะ ทุกอย่า
<laughs>
งไม่ได้ลดหมดแล้วผมชอบอันหนึ่งคือเขาไม่ได้ microfinance อย่างเดียวเขาลดเกือบทุกอัน
อืม
อย่าง personal finance เนี่ยก็ลดจาก28ถึงเหลือ25 ลดอีก
ครับ
3% ผมว่าเยอะเยอะมากๆแล้วอีกอันที่ผมชอบคือตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยถ้าคุณเห็นเขา
อืม
move นะ
ครับ
สิ่งที่เขาทำเนี่ยดีมากเลยคือเรื่องของEKYC
อา
เรื่องทำดิจิทัลบาท
ครับ
นะครับคือมันแก้ปัญหาหมดเลยคือต่อไปนี้คือการหมุนเงินการทำอะไรเนี่ยมันจะง่ายหมด
ใช่
นะครับ
ต้นทุนต่ำลงในการใช้จ่ายไม่ต้องผลิตแบงก์มาแล้วไปป้องกันอีกว่าจะมีใครมาขโมยหรือเปล่าขนส่งอีกเงินทั้งนั้น
ใช่ แล้ว KYC เนี่ยที่ผมเน้นนะ
อา
ต่อไปเนี่ยมันจะเป็น face recognition
ผมขออนุญาตเสริมพี่ซินนี่นิดนึง
ได้ครับ
KYC ก็คือ Know Your Customer ถ้าเป็น eKYC ก็คือถ้าเราต้องเป็นเอกสารเนี่ยเราอาจจะเป็นเหมือนกับถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็เป็นหน้าแทนที่พี่ซินนี่บอกครับก็คือ
ก็คือเหมือนคุณเห็นตรงนี้คุณถ่ายรูปไปนะครับแล้วก็จะ
อ่า
implement เนี่ยภายในสิ้นปีนี้
อื
นะครับเขาเริ่มออกมาแล้วนะครับแล้วก็จริงๆอ่ะถ้าเห็นเนี่ยตอนนี้แบงค์ทั้งหมดเนี่ย
ม
พยายามจะทำตัวเป็นตัว mobile banking หมด
ครับ
นะครับแล้วข้อดีเนี่ยสังเกตไหมเดี๋ยวนี้กระเป๋าตังค์ผู้ชายเนี่ยจะบางๆลง
อืม อ่าใช่
เพราะว่าเขาจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ใช้ตัว QR
<laughs> ครับ
ไม่ใช่บางลงเพราะเงินน้อยนะ
เออ
เขาจะใช้ QR แทนเขาจะไม่ค่อยพกเงินสด
จริงครับ
แล้วโอกาสที่จะโกงเนี่ยจะยากผมเล่าเคสหนึ่งให้อันนี้พอดีผมได้มีโอกาสไปจีน
ครับ
นะครับก็จะมีธุรกิจอันหนึ่งที่แบบอาจจะเงินหายบ่อยที่สุดคือขายพวกของในวัดธูปอะไรเพราะมันเช็คไม่ได้ว่าเขาจ่ายเท่าไหร่หรือขายของทั่วๆไปเนี่ยมันหายง่าย
อ๋อครับ
ถ้าอะไรที่รับเงินสด
อ่า
ตอนนี้จีนเนี่ยเลิกรับเงินสดนะครับมันเอาเป็นเหมือนกับป้าย
เออ
QR มาแล้วก็ยิงอันนี้ก็เริ่มมาในเมืองไทยแล้วนะ
อืม
ถ้าไปดูบางร้านเนี่ยใช้ True Wallet บ้างใช้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วแม้แต่ BTS ก็เริ่มเป็นแตะเป็นเงินไปหมดละ
ใช่ โอ้อันเนี้ย point นี้ดีเลยครับ การที่พี่ซินนี่บอกนะครับก็คือการที่ร้านค้ารับเงินสดเนี่ยต้องมีพนักงานมาจัดการเรื่องการบริหารเงินสดอีกตรงเนี้ยก็ต้องแบบเอ้ยถ้าไว้ใจคนเดียวก็ไม่ได้ก็ต้องหลายๆคนมาช่วยดูอีกหรือไม่ตำแหน่งสูงๆอีกความเสี่ยงตกอยู่กับผู้ประกอบการที่มีระบบร้านทุกประเภทเลยโอ้อันนี้ก็ ดีๆมากเลยนะครับ
อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมกำลังบอกว่าต่อไปนี้พวกบริษัทค้าขายเนี่ยคือแคชเชียร์อาจจะไม่ต้องมีละ
อ่า
นะครับแค่อย่างที่ผมไปจีนเนี่ยมันจะมี QR แปะไว้ที่โต๊ะคุณยิงเสร็จปุ๊บแล้วก็มันจะไปขึ้นที่โต๊ะตรงทางออกมันจะมีคล้ายๆประตูกั้น
ครับ
ถ้าคุณเดินออกไปเขาเห็นว่าโต๊ะคุณยังไม่ใช่ยังไม่จ่ายปุ๊บเขาจะเก็บตรงนั้นแต่ถ้าเกิด
อ่าจะไปจ้ะ อ๋อ
คุณยิงตรงนี้ไปเดินออกไปคือไปได้เลยนะ
โอ
ไม่ต้อ้งมาเรียกว่าบอยบอยน้องน้องมาเก็บบิลอันนี้ยาก
ดีมากครับจากโดยรวมนะครับตอนนี้ระบบธนาคารของไทยเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากและเท่านั้นไม่พอครับยังมีแนวโน้มที่พี่ซินนี่บอกว่าจะมีการทำให้ตัวของธนาคารเองแล้วก็ธุรกิจทั่วไปเนี่ยมีต้นทุนในการทำธุรกิจที่ลดลงอีกแต่เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่ซินนี่ต่อว่าแล้วพี่ซินนี่บอกตอนนี้มีโอกาสอะมีโอกาสเนี่ย เป็นอะไรคือผมอยากจะบอกนะครับว่าอันนี้เด็ดมากเพราะว่าต้องยอมรับว่าพี่ซินนี่เป็นนักธุรกิจที่ทำมาหลายๆ business ครับแล้วก็เป็นสเกลที่เรียกได้ว่าเป็น mindset แบบระดับโลกเลยดีกว่าเพราะว่าผมก็โชคดีที่พี่ซินนี่สอนผมสอนพวกผมมาเยอะมากๆเลยครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณพี่ซินนี่ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ นะครับขอบคุณครับ
ครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ